เบาก่อนเบาได้เบาใจเย็นอย่าเล่นรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกันนะคะ
พี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อมบังบังผม
เฮ้ยระวังยิงโดนกันข้างหลังนะพี่มันระยะไกล
เฮ้ยโลนบักโลนบักไอคนนั้นบักบักหรือกูมองไม่เห็นวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเข้าไปข้างในให้เดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวเข้าไปข้างในให้เตรียมเตรียมนะเตรียมนะเตรียมดันมานะเดี๋ยวดู
นะยิงนัดหนึ่งจะได้หายเมา
เอ้ยมันเจ็บมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วดูดูสตรีมสามตัวตรงนี้สามตัว
กูไม่เห็น
นี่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 
ยิงอยู่ไปดูไม่ไหว
ระวังตัดกระสุนกันนะ
เดี๋ยวดูไงข้างหน้ามีตัว
พี่ผู้ใหญ่
แจ็คแจ็คพร้อมมาเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งแทงให้
ข้างหน้ามีสองข้างหน้ามีสอง
โอเครู้เรื่อง
ยืนถือโล่อยู่
หน้าซ้ายมีนะตรงตรงเฉียงซ้ายมีนะ
ครับอยู่ว่าไง
เออตำรวจตำรวจยิงคอดิตำรวจยิงคอดิเดี๋ยวยิงตรงนี้ให้
ยิงกับเดี๋ยวไปช่วยเขาอย่างเขายิงอยู่
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ยิงข้างหน้าให้ยิงข้างหน้าดิเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเลียวเลียวเลียวดันนะเลียวดันเดี๋ยวจะยิงข้างในให้อย่าเพิ่งนะ
อันนี้โล่บักอยู่เดี๋ยว
ตัวหนึ่งนึง
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
หัวขาวโล่บักหัวขาวโล่บัก
ตัวหลังอ่ะ
ขาวโล่บักนะหัวขาวปืนชมพูปืนเอเลี่ยน
พี่ต้อมสแนปคนละทาง
ระวังรถพังมันยิงนะ
รถพังก็พังเลยมันค้ำไปมันไม่อันนี้ไงมันไม่หายใช่ไหมล่ะ
ไม่แต่คือมึงหล่นจากรถไง
มันจะหล่นได้เหรอ
หล่นมึงรีบขับหนีไปดิ
ออกออกมาเดี๋ยวผมบาเลตส่งให้พี่
โอเคข้างหลังมีสองตัวละ
บาเลตนะข้างหลังอ่ะเดี๋ยวผมส่งให้เดี๋ยวผมบาเลตเต้นก่อน
เมื่อกี้ผมจะลงยิงมันละไอ้เหี้ยนั่นมันโล่มันบักหนึ่งคนนะ
หน้าเรามีทางไหนบ้างซ้ายหนึ่ง
เออเนี่ยซ้ายหนึ่งไอ้ชิดชิดชิดแบบที่แจ็คชิดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่ตรงลีโออ่ะประมาณอยู่ตรงลีโอแต่ตรงข้ามอ่ะ
โอเค
นั่นแหละ
เฮ้ยโล่มันหายบักแล้วว่ะพี่
ซ้ายหนึ่งหน้าหนึ่ง
ใช่
หน้าประตู
เห็นโล่ผมอาซึนะโล่ไม่บักเอออาซึนะเออ
อย่าต้อมอย่าต้อมระวังระวังมาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าต้อมมาแล้ว เพื่อนไม่ยิงมัน
แล้วเสกไม่ได้เข้าเหรอ
มันยิงเยอะไม่ได้อ่ะพี่แบบเพลงมันยิงเยอะแล้วมัน
ข้างหลังพึ่งฟังแจ็คนะฟังแจ็คข้างหน้าข้างหน้าฟังนะ
เซนทอจะเจ็บ
คนมีโล่อะดันแล้วยิงเดี๋ยวคนคนที่เราเดินตามหลังอ่ะอย่าเพิ่งยิงคนที่ไม่มีโล่นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยครบโอเคไหม
แล้วก็แล้วก็
ข้างหน้าเราเหลือกันสามคน
คนมีโล่ยืนข้างไปข้างหนึ่งนะอย่ายืนสายไปสายมาเนอะ
เนี่ยอาซึนะลีโอแจ็คแล้วก็พะแนงนี่ไงสี่คน
ป่าป่าป่า
เซนทอไม่ต้องโยกเยอะเซนทอถ้ายืนกับพี่ผู้ใหญ่ไม่ต้องโยกเยอะ
ไม่
ไม่งั้นตัดกระสุนกันแน่นอน
ไอ้ไอ้ปาเทกมึงไปไหนกูอุตส่าห์ดูจอมึงเนี่ย
ไม่ไม่ออกมาข้างหน้าให้ล้อล้อมไว้ตอนนี้มันรู้ว่าโรบังคับอยู่ข้างหลังไงจะล้อมให้ไง
จะดันต่อยัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
กูเหี้ยโลกกูกุนเลย
ใจเย็น
โลบักเนี่ย
บักบักไอ้โร
เร็วมาเวลาสองชั่วโมงไอ้เหี้ย
ไม่ต้องรีบ
สองชั่วโมงกูรีบแบบพี่
มีเวลาเยอะ
เออไปส่องส่องซ้ายเออเออโอเครู้เรื่อง
นี่
แล้วก็ตรงข้างในสุดโอเคข้างในสุดมีหนึ่ง
ข้างในสุด
ข้างในขวามีนะในขวามีนะในขวาอยู่ฝั่งแรกเลย
ตรงนี้หนึ่ง
เป็นไปได้วิ่งเข้าไปแล้วกิ้งวิ่งเข้าไปแล้วกิ้งแล้วยิงขา
เป็นไปได้ไม่อยากปิดโล่
ไม่ได้เลย
โลกิ้งได้โลกิ้งได้
โลกิ้งได้
เออ
แดงไม่ได้
แล้วก็สเปคบาร์สองรอบ
ยิงคอมันเลยยิงคอยิงคอรอบมันยิงคอรอบมันดิเดี๋ยวผมจะลงยศรถยิงให้อ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเออโล่โล่เปิดเลยก็ได้ลีโอลีโอไปก่อนแจ็คตาม
สามตัวเลยว่ะเฮียตรงนี้
เอาไหม
หก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนวิ่งไปสุดขวาตัวนึงแล้ว
ไม่เข้าไปอยู่ข้างในก่อน
เข้าไม่ได้อยู่นานไม่ได้อยู่นานไม่ได้
มันอยู่ในทำไก่มันจะยิงอย่างไร
พี่ต้อมโอ้โหเกือบเข้าหัว
เอาไง
ดีที่กิ้งนะเกี่ยวเข้าหัวนั่นน่ะ
วิ่งไปสุดขวาตัวนึง
ซ้ายมีนะซ้ายมีตัวนึงนะ
โลบักไหม
เอาเอาไอหัวขาวให้ได้ก่อนพี่เอาไอหัวขาวให้ได้
บีหนึ่งโลบัก
บาเลตบาเลตบาเลตคอยดูนะ
สาระเลยปวด
บัก
ไอ้เหี้ยแล้วเป็น
โอ้ยเหี้ยไม่ใช่
ดับเบิลบีบาเลตสองเลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถอยให้ผมหน่อยมันมันเบียดกันมา
เข้าไปเลย เดี๋ยวอาเตะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอาเตะเข้าไปแล้วก็ลีโอแล้วก็อาเซนะเดี๋ยวที่เหลือตาม
เดี๋ยวลงข้างหลังให้
ที่เดิมใช่ไหมที่เดิมใช่ไหม
ผมจะไปทางซ้ายนะลีโอไปขวานะลีโอ
อ่าปาเตะให้พร้อมก่อน
ไม่ไม่เราเราเล่นใจเย็นๆเว้ย
ผมวิ่งขวาให้ผมวิ่งขวาให้
เราเล่นแค่ใจเย็นๆเราสู้ได้เนี่ยดูได้เนี่ย
อ่า
อ่าปาเตะเอายังอ่ะพร้อมยังอ่ะปาเตะอ่ะเดี๋ยวรอพวกผมเข้าปาเตะมาลง
ไม่ได้ปลดทุกอีก
อ้าวเดี๋ยวปาเตะค่อยลงนะ
อ่าปาเตะค่ะ
อ่าเออปาเตะ
พร้อมแล้วบอก
ไอ้นี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีคนมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันยิงรถผมอยู่เนี่ย
มันยิงรถอยู่อย่าเพิ่งนะไอ้โลบักอ่ะมันยิงเราแป๊บ
เดี๋ยวรอปาเตะพร้อมอ่ะเดี๋ยวผมดันแล้วออกขวา
เฮ้ยพี่มันรู้ว่าผมเล่นบาเลตมันไม่ออกมาแล้วเหรอพี่ผู้ใหญ่
ไอ้เนี่ย
ปล่อยปล่อยคนไปสแนปคนนึงค่อย
อันนี้โลบักยืน
อ๋อมันวิ่งไปเรื่อยๆโอเคไอ้โลบักไม่เท่าไหร่โลบักสองตัวนะ
โล
ข้างหลังโลบักคนเดียว
ข้างหลังโลบัก
ข้างหลังมีโล่คนเดียวโล่ข้างหลังอ่ะมีโล่คนเดียวที่ถือได้
พี่ผู้ใหญ่โล่ไม่บักนะ
โอ้ย
พร้อมไหม
เดี๋ยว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 
ไหนที่เดินแฉลบ
ใครใครมีที่ซ่อมรถบ้างใครมีที่ซ่อมรถบ้างครับมีไหมมีใคร
ไม่มีเหรอพี่
ตรงนี้ได้ก็ได้ได้
เฮ้ยพี่พี่ปล่อยผมด้วยไอ้ไอ้นี่โล่บักว่ะพี่เดี๋ยวผมบาเลตสองก่อน
ไม่ไม่มีใครมีดับเบิลบีมีมีปะ
ไม่มีไม่มีครับพี่
มีใครมีมีเทรดผมหน่อยผมจะซ่อมรถไปยิงข้างหลังให้ใจเย็นนะใจเย็นนะไม่ได้เบานะ
อย่ายิงใส่ประตูไอ้ดับเบิลดับเบิลบีไอ้พี่ต้อมยิงเปิดประตูก่อนเบือง
อาขี่เขาไปดูดิไปดูไปดูวนไปไอ้เหี้ยวิ่งไปวิ่งมามันอยู่ปะโอเค
ถอยมาพี่ถอยถอยมาเดี๋ยวผมยิงโล่บักให้
มันมันเดินไปเหรออย่าเพิ่งไอ้ปาเต็กดูดูซอกที่เดิมที่ซอกเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้หนึ่งข้างนี้ในนี้สองไอ้ตรงนี้หนึ่งไอ้ตอนนั้นไอ้วิ่งไปวิ่งมานี่หนึ่งโล่บักมันไม่รู้ตัว
เอาง่ายมีสามมันแคมป์สาม
ยิงนะอย่าเพิ่งไปยิงวาเลตนะ
รอไว้รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจ็บว่ะเดี๋ยวผมฮิวเรียกก่อน
ผมวัดวัด
ใจเย็นนะพี่ผม
ผมวัดกับไอ้นี่ได้ไหมอ่ะอยากวัดกับไอ้นี่ว่ะ
พี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อมยืนปิดขวาไว้ปะ
มึงลงไม่ทันมันปาเสกมึงมึงออกรถแล้วไปถือปืนก่อนปาเสก
ถือแล้วถือปืนแล้ว
ไม่ปาเสกเดี๋ยวรอให้ผมดันเข้าแล้วค่อยลงดีกว่าไหม
อุ้ยอุ้ยจากไหนวะ
แล้วเอ่ออาซึนะกับลีโอ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ซ้ายขวา
แตกหนึ่ง
อ้าวแตกหนึ่งมันลดยัง
เฮ้ยแตกสอง
โอเคพร้อมยัง
ไม่ไม่ผมผม
สองแล้ว
เดี๋ยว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 
ปาเสกรีบ
ไปไปซ้ายคนหนึ่งผมจะไปในขวาโอเคปะ
เข้าไปเร็ว
ๆผมไปขวาไปนะวิ่งซ้าย
อุ้ยอุ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ถ้าคนไปขวาต้องไปก่อน
ดัน
ไปไปไปอาซึนะ
ไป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 
ระวังระวังระวัง
อุ้ยโทษ
ระวังระวัง
เดี๋ยวยิงข้างหลังให้เอาอย่าบังอย่าบัง
แตกสาม
อุ้ยไอ้เหี้ยมันกระสุนเหี้ยอะไรเนี่ย
กระสุนแรงแรงที่ผาย
เอาตายหนึ่ง
แตกแตก
ตายหนึ่งเอ้ยอย่าอย่ายิงยิงเพื่อนเอาอันนี้เหรอเพื่อนมัน
ยิงขายิงขาขาง่ายกว่า
เฮ้ยผมโดนว่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตรงไหนอีก
น่าจะหมดน่าจะหมด
หมด
น่าจะหมดหมด
หมดหมดหมดนะจุกู้
มีใครชุบผมได้ไหมผมมียาชุบ
ชุบผมหน่อยผมแตก
เขามีเขามียาชุบต้องแต่ว่าต้องปิดวงแดงนะเขาอยู่นอกวงแดง
อย่าเพิ่งปิดนะแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอเช็คศพทุกคนก่อนนะ
ศพก่อน
ยึดของก่อนเลยยึดของก่อนเลย
เออเช็คของยึดศพไอ้ยึดของไปเลย
ไม่ต้องยึดศพไม่ต้องยึดศพ
ยึดศพ
ยึดศพกิ้ว
เช็คของ
พี่เสกวิ่งมาตัดกระสุนผมหนึ่งนัดอะเมื่อกี้ผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยกระสุนกระสุนเอเลี่ยนไม่หายแล้วอ่ะกระสุนเอเลี่ยนจิ้วอ่ะ
ไม่ไม่ฟังผมนะเมื่อกี้มันแต่งตัวเหมือนตำรวจเลยผมงงเลยตรงที่ว่ามันแต่งตัวเหมือนตำรวจอะโคตรเหมือนเลย
มาเสกมาเสกช็อตเมื่อกี้
ตำรวจเลย
เมื่อกี้ยิงอาซึนะไปนัดหนึ่งเกือบแตก
ลงลงรถป่าเสกไม่ลงรถวิ่งมาวิ่งตามว่ะ
เป็นไงอาเทพปะ
กิ้งไปแล้วแล้วเห็น
ยิงวิ่งวิ่งยัดหัว
เอาดีได้เล่นปะล่ะ
เออเอาวะล่ะ